นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีครับนักเรียน เมื่อวานเป็นไงครับ เรา สนุกไหมการอ่านโปรแกรม เดี๋ยวเอาโจทย์ข้อสุดท้าย มาให้ดูด้วยนะ ใครคิดได้ นะครับเอาวันนี้เรามาเริ่มต้นนี้น่าจะเป็น2ข้อ ที่มักจะออกมากที่สุด คือ 1 ให้คำนวณหาเวลา กับระยะทางที่สั้นที่สุด นะครับ นี่ก็เป็นข้อหนึ่งที่ออกทุกปีเลย นะครับ แต่โจทย์ก็จะเปลี่ยนวนเวียนไปเรื่อย นะครับ อ่ะเรามาดูโจทย์กัน เมื่อกี้นี้นักเรียนทำความเข้าใจโจทย์แล้วเนาะ นะครับ พนักงานส่งของ คนหนึ่งวางแผนการเดินทางจากโรงแรม ไปสำนักงานเพื่อรายงานตัวกับหัวหน้างาน ที่สำนักงานใหญ่ซึ่งอยู่ในตัวเมือง โดย มีข้อกำหนด ครับ แสดงว่ามีเงื่อนไขนั่นเอง ใช้ถนน นะครับว่ารถบรรทุกคันที่แล่นบนถนนไม่สามารถเลี้ยวซ้ายได้ เลี้ยวซ้ายทำได้ไหมครับ เลี้ยวซ้ายทำไม่ได้ ซ้ายทางไหน
นี้ครับ
ซ้ายทางไหน ซ้ายทางนี้นะ โอเค เลี้ยวซ้ายไม่ได้ ต้องเลี้ยวขวาเท่านั้น ซึ่งมีแผนที่ มีตัวเลข บอกเวลาที่ใช้ในการเดินทางแต่ละเส้นทางดังรูปโดยกำหนด ให้ตัวเลข แสดงว่าตัวเลขที่อยู่ในเนี้ย ตามเส้นทางคือระยะเวลาตามเส้นทางหน่วยเป็นนาที หมายความว่าอะไรหมายความว่าตัวเลขที่ถูกกำหนดอยู่ในนี้ คือเวลา แต่ละเส้นทาง ครับอ่ะ นักเรียนคิดว่าเราจะไปเส้นทางไหนดี
ตรงไปเลยครับ
ฮะ
ตรงไปครับ
ตรงไป เส้นทางแรกครูขอเปลี่ยนสี เส้นทางแรก สีเหลือง สีเหลืองนักเรียนว่ายังไงครับจากโรงแรม ตรงไปทำไงครับ เลี้ยวซ้ายไม่ได้ใช่ไหมต้องตรงไป ทำไงครับเลี้ยวขวา
เลี้ยวขวาอีกครับ
ขวาอีก
ไม่ใช่ครับขวาขวาเดียวครับ
ขวาลงมานี่ โทษโทษโทษ ขวาขวาเลี้ยวขวา ขวาลงมานี่
ขวาแล้วก็ขวาอีกครับ
ขวาอีก
แล้วก็ตรง
อ๋อ เบอร์ บวกอย่างเร็ว
2 ข้อ 4ครับ
2 ข้อ 4ครับ34ครับ
นาที
34
ครับ
เอาไว้ก่อนนะสีเหลือง
ครับ
เอาไว้ก่อนนะมีใครคิดเส้นทางอื่นได้ไหม
มันก็ได้อยู่ครับตรงไปอีกตรงนั้นครับ
9บวก 6บวก 2บวก 3
ตรงเลข9แล้วก็ตรงไปอีก แล้วก็เลี้ยวขวามาครับ แล้วก็เลี้ยวขวาแล้วก็
อ่ะมีเพื่อนหาได้อีกเส้นทางเอาเป็นเส้นทางสี
สีแดงก็ได้
เขียวแล้วกัน สีเขียวทำไงครับ
ก็ตรงไปเลยครับ
ตรงทำไงอีกครับ
ตรงไปอีกครับ
ขึ้นอีก ทำไงครับ
แล้วก็ขวาครับ
ขวา
ตรงไปอีกครับ
ตรงไปอีก
แล้วก็ขวาครับ
ขวาอีก
แล้วก็ขวาครับ
ขวาอีก
แล้วก็ตรงครับ
บวกแล้วได้เท่าไหร่
33ครับ
ได้
33
ตอบข้อไหน สีเขียว33แสดงว่าสีเขียวเริ่มน้อยกว่าแล้วนะ มีเส้นทางไหนอีก หมดแล้วเหรอ เอาลองคิดดูดีๆใจเย็นๆ คิดก่อนค่อยๆตัดตัวเลือก
อ๋อใช้เวลาเร็วที่สุด
เวลาต้องเร็วที่สุดเพราะเขาส่งของ เขาไม่ได้บอกว่าระยะทางยาวที่สุดนะครับใช้ระยะเวลาเร็วที่สุด หน่วยเป็นนาที หน่วยเป็นนาที อ่ะมาลองเส้นทางเอาโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยว
ขึ้นไป4 4ไปหา2 2ไปหา1ทำไงต่อ ลงมาหา1
ครับขึ้นไปสี่แล้วก็เลี้ยวขวามาหาสอง แล้วก็
โอเคเส้นทางแรกขึ้นไป4ไปไหนต่อครับ
ไปสองครับ แล้วก็
นี้
อ๋อแล้วก็
ตรงใช่ไหม ตรงใช่ไหมครับ
ครับ
ลงใช่ไหมครับ
แล้วก็ขวาเข้ามาอีกครับ
ขวาใช่ไหมครับ
ครับ
ต้องเลี้ยวซ้ายเขา
ก็ต้องหักขวาเพราะมันเลี้ยวซ้ายไม่ได้
แต่ว่าขาออกไปอีกรอบนึงมันกัดหน่อยกว่านะ
อย่างนี้ใช่ไหม
ครับ
ทำไงต่อ
แล้วก็ตรง
แล้วก็
มันซ้ายไม่ได้ก็ต้องไป
มาตรงนี้ครับ
ขวา
แล้วก็
แล้วก็ขวา
ตรงมาเข้าตรงนี้ครับ
เส้นทางเหมือนยาวใช่ไหมครับ
ครับ
เรียนลองบวกครับ4บวก2เป็นเท่าไหร่
6
6บวก1
7
บวก1
8
บวก2
10
บวก3
13
บวก6
19
บวก2
20 21แล้วก็
บวก2
23
บวก1
24
บวก2
25แล้วก็28
26สิ
26แล้วก็29ครับ
เป็น
29
29มีไหม
มีครับ
แสดงว่าชอยนี้เริ่มมาแล้ว เอาแล้วนะ
บอกแล้วว่ามันไปไหน
หา28ได้ไหม
บ่ได้หรอกครับรอครับมันรอ
ไม่ได้แล้วเนาะ คำตอบข้อนี้คือ
ครับ
29 ครับ
ลองหาดูก่อน
ลองหาดู ลองหาดูครับ
มันมีได้เพื่อนเขาอาจ
เดี๋ยวผมเติมเส้นทางให้
อย่าลืมเงื่อนไขคือเลี้ยวซ้ายไม่ได้
ว่าพาเติมนะครับบ่ได้
อ่ะโจทย์ข้อนี้จริงๆเวลาหาไม่ยาก ใช่ไหมครับ ใช้ปากกาให้เป็นประโยชน์เช่นมีดินสอใช้หนึ่งสี วิ่งก่อนเลยขีดเข้าไปได้เลย ในข้อสอบใช้หนึ่งสี น้ำเงินเป็นอีกสีใช่ไหมครับ น้ำสีแดงเป็นอีกสีใช่ไหมครับเห็นไหมครับเราเวลาค่อยๆหาทางไป เรื่อยๆนะครับจนได้คำตอบสุดท้ายนั่นเอง นะข้อนี้ใช้เวลาเดินทางกี่นาที
29
29
29 นาทีนะครับ ไม่ได้ยากแต่ต้องค่อยๆหาวิธีถอดมันออกมาถูกไหมครับ ต่อไป ข้อนี้เป็นเรื่องการออกแบบและเทคโนโลยีก็คือภาคเรียนที่2นี่แหละ ครับออกแบบและเทคโนโลยี จากสถานการณ์ ที่กล่าวมาข้อใดคือ ข้อใดคือวิธีการที่นักเรียนกลุ่มนี้สามารถออกแบบโอ้มีโจทย์อยู่ข้างบน เยอะเลย ครับอ่ะณชุมชนแห่งหนึ่ง ตั้งอยู่ติดกับแม่น้ำมักได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมสูง 1-2 เมตร ในช่วงเดือนพฤศจิกายน ถึงเดือนมกราคมของทุกปีทำให้ขาดแคลนพืชผักสวนครัว ผู้นำชุมชนนำโฟมเก่า เหลือใช้จากอุตสาหกรรมนากุ้งมาแปลงผักลอยมาสร้างเป็นแปลงผักลอย น้ำนะครับเพื่อเตรียมรับมืออุทกภัยที่เกิดขึ้นแต่เนื่องจากแผ่นโฟมขนาด ใหญ่ มีใช้ในอุตสาหกรรมนากุ้งเท่านั้น จึงหาได้ยาก อ๋อคือจะไปเอาแผ่นโฟมในอุตสาหกรรมนากุ้งเนี่ย มันหายากนะครับนักเรียนในชุมชนแห่งนี้มีแนวคิดที่จะสร้างแปลงผักลอยน้ำจากวัสดุเหลือใช้ที่หาง่าย เขาจะสร้างเองเพราะอุตสาหกรรมนากุ้ง หาโฟมยากถูกไหมไปหาโฟมจากอุตสาหกรรมนากุ้งหายากเลยจะสร้างแปลงผักลอยเอง ที่ง่ายทนทานและประหยัด จึงศึกษาหาความรู้จากหน่วยงานรัฐ และเครือข่าย กลุ่มจิตอาสาองค์กรเอกชนในพื้นที่จากนั้นรวบรวมข้อมูลวัสดุเหลือใช้ในชุมชนที่มี คุณสมบัติตรงตามต้องการแล้ววางแผน ดำเนินงานสร้าง และทดสอบประสิทธิภาพในด้านการลอยน้ำและความทนทานต่อสภาพแวดล้อมของวัสดุเหลือใช้แต่ละชนิด เพื่อหาข้อสรุปในการเลือกวัสดุเหลือใช้มาสร้างแปลงผัก แสดงว่ามันมีกระบวนการทดลองครับ ครูขอเปลี่ยนสีเนาะ เรื่องนี้ไม่มีคำนวณ แต่เจตนาของข้อสอบคือ ข้อใดคือการออกแบบและทดลองนั่นเอง เนื่องจากวัสดุมันหายากเขาจึงมีต้องไปสร้างเงื่อนไขว่าอะไรที่มันใช้ได้ นะครับ จากเหตุการณ์ที่กล่าวมา ข้อใดคือวิธีที่นักเรียนกลุ่มนี้สามารถออกแบบเพื่อทดสอบประสิทธิภาพของวัสดุเหลือใช้ ทำแปลง เกษตรลอยน้ำเป็นการออกแบบวิชาออกแบบและเทคโนโลยีครับออกแบบเพื่อทดสอบ นี่คือใจความสำคัญ ออกแบบและทดสอบ นักเรียนก็ต้องกลับไปดูว่าข้อไหน เป็นการออกแบบ นะข้อไหนเป็นการออกแบบ การสืบค้นข้อมูลสถิติน้ำท่วมย้อนหลัง10 ปีจากหน่วยงานราชการ หน่วยสืบค้นข้อมูล สถิติน้ำท่วมอันนี้เป็นออกแบบหรือสืบค้นครับ
คนครับ
สืบค้นข้อนี้ตัดทิ้งครับ ต้องแยกให้ออกนะออกแบบและทดลองแสดงว่ามันถึงขั้นตอน ปฏิบัติเพื่อพิสูจน์ นะครับพิสูจน์ หาข้อเท็จจริงการร่าง วิธีการประกอบวัสดุเหลือใช้เพื่อพยุงแปลงเกษตรจากการสืบค้นข้อมูล
อันนี้เอาไว้ก่อนครับ
เอาไว้ก่อนนะ
ครับ
เอาไว้ก่อน ข้อนี้เอาไว้ก่อนเอา ข้อนี้เอาไว้ก่อน ต่อไป การนำแปลงเกษตรที่ประกอบจากวัสดุเหลือใช้แต่ละ แบบไปลอยน้ำกลางแจ้ง เป็นเวลา 15 วันแล้วนำผลมาปรับปรุง
อันนี้คือการปฏิบัติแล้วเหรอ
ออกแบบเพื่อทดสอบ นำแปลงเกษตรที่ประกอบจากวัสดุเหลือใช้แต่ละแบบไปลอยน้ำกลางแจ้ง
ครับเอาตัวนี้เอาไปก่อนครับ
เอาไว้ก่อนครับ
เอาไว้ก่อนนะ
ค่อยมาจับพี่เทียง
ค่อยๆตัดถูกแล้วล่ะครับค่อยๆตัดออก การนำแปลงเกษตรที่ประกอบจากวัสดุเหลือใช้มาประกวด แล้วปรับปรุงให้ดีขึ้นประกวดนี่ไม่ใช่แน่นอนเนาะ
ตัดทิ้งครับ
เหลือ2อันครับ
ตัดข้อ2ทิ้ง
ออกแบบเพื่อทดสอบ
เอาข้อ2ทิ้งครับ
ออกแบบเพื่อ
เดี๋ยวถ้าเฮาบ่ล้างวิธีการเฮ็ดเฮาก็เฮ็ดบ่ได้
แต่นี่มันทดสอบแบบปรับปรุงเลยไหน มันอ่านโจทย์ไปเลยเพื่อทดสอบ
เขาบอกว่าหยัง เขาบอกว่าเป็นการออกแบบ การล้างมันก็คือการออกแบบ
เพื่อทดสอบ
บอกว่าทดสอบเลยประสิทธิภาพอันนี้มันทดสอบเพื่อนเห็นเนาะแล้วนำผลมาปรับปรุงเห็นเนาะมันทดสอบ15เปอร์เซ็นต์เห็นละ
ทดสอบประสิทธิภาพ ถูกไหม แสดงว่ามี2ประเด็นใช่ไหมครับออกแบบ
ข้อสามครับ
แล้วก็ทดสอบประสิทธิภาพ
น่าใช่ครับข้อสาม
ต้องตอบ
ข้อสามครับ
ข้อ 3
ข้อ3
เห็นมองอย่างเนี่ย
ค่อยๆตอบค่อยๆตัดออกนะครับ ถ้าเราอ่านโจทย์
ไปเที่ยวแต่เรา
บางคนอ่านโจทย์ยาวๆ เป็นไงครับน่าเบื่อไหมเบื่อแต่ว่าจริงๆพอเรามาทำจริงๆเราค่อยๆตัดออกมันก็ง่ายถูกไหม นะครับ